คืออ้วนเคยบอกไปในเพจนี้แล้วเนาะอ้วนเป็น home stylist จริงๆแล้วอาชีพเราเป็นนักแต่งบ้าน โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เพื่อนที่นิเทศจุฬาเนี่ยเขามาจ้างเราไปทำนั่นแหละ หลังจากที่อ้วนดูพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คุยคอนเซปต์กับเขาแล้วคืออะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเอาตามใจอ้วนเลย คือตอนแรกเขามีคอนเซปต์อยู่ในใจของเขาแล้ว แต่ปรากฏว่าพอเขามาประชุมที่บ้านอ้วนแล้วเห็นบ้านอ้วนเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยฉันมั่นใจในตัวแก เราขอให้อ้วนตกแต่งตามใจอ้วนเลยโดยที่ไม่ต้องใช้การก่อสร้างแค่ซื้อ prop อย่างเดียว เพราะฉะนั้นงานนี้ก็คือว่างบต่างๆก็คือมาจากการซื้อเฟอร์นิเจอร์ลอย prop ลอยอย่างเดียวอ่ะก็เริ่มง่ายขึ้นมาหน่อย step ต่อไปเราก็คือไปซื้อของตามที่ต่างๆแล้วก็เล็งไว้ว่าเฟอร์ชิ้นนี้มันเหมาะนะอะไรเงี้ยอ่ะ พอซื้อของครบแล้วเนี่ยก็เข้ามาจัดตามจุดต่างๆตามห้องต่างๆที่เราวางเป็นภาพในหัวของเรา พอ draft แรกเสร็จก็เป็น draft ที่2ก็คือเนี่ยดูไปเรื่อยๆว่ามันขาดอะไรอีกไหมยังไงไหมเติมเฟอร์เสร็จแล้วเติม prop เติมพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆจนถึงขั้นตอนสุดท้ายก็เก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะคือตอนแรกเลยเนี่ยมันมาไม่มีอะไรเลยสักอย่างในนั้นโจทย์มัน2อย่างคือเราต้องอยู่ได้และผู้เช่าเราต้องอยู่ได้มันค่อนข้างที่จะแบบกว้างมากเราก็เลยเลือกคอนเซปต์ที่มันเป็นแบบ earth tone เป็น cozy และเป็นโมเดิร์นเพราะเชื่อว่าโมเดิร์น cozy เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้าได้กับบุคลิกของคนเข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์ของคนแล้วก็สีเราเลือกสี earth tone เพราะว่ามันเป็นสีที่ simple โอเรียกว่าเป็น modern cozy ในแบบที่อยู่ได้ตั้งแต่ผู้เช่ายันเจ้าของอยู่จริง คือเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่คงทนก็คือ 300,000 บาท แต่เราก็สามารถเนรมิตมันออกมาได้ เพื่อน happy มากบอกเฮ้ยอ้วนสวยมากถูกใจแล้วเพื่อนก็ไปโพสต์แบบว่าช่วยโปรโมทด้วยว่าใครอยากจ้างเราก็ติดต่อได้นะอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในโปรเจกต์นี้ ถ้าใครอยากที่จะ renovate นะคะ หรืออยากจะมีบ้านที่ cozy น่าอยู่นะคะ ก็ติดต่อ Waya Style มาได้นะคะ รับรองว่าอ้วนจะทำให้บ้านของคุณ happy และชีวิตของคุณก็จะ happy ไปด้วยค่ะ